สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราสองคนเช่นเคยนะครับ ใน YouTube Channel โจเจี๊ยบ Travel นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่
โจเจี๊ยบทราเวลค่ะ
จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้แต่วันนี้นะครับ เรามาพักกันที่ ที่พักที่มีชื่อว่าหมื่นล้านรีสอร์ทนะครับผมที่พักแห่งนี้นะครับ เข้าร่วมโครงการ เที่ยวไทยคนละครึ่งด้วยนะครับผมก็ไปเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันเลยครับ
เดินตามคุณพ่อบ้านไปเช็คอินกันค่ะ
ใช่ครับ
ขออนุญาตค่ะ อันนี้ก็คือจุดเช็คอินนะคะ
เช็คอินเลย
ที่นี่ก็มีที่จอดรถสะดวกสบายนะคะ
วันนี้มีแขก รอสแกน
รอ สแกนเข้าระบบ
QR code เช็คอิน
เช็คอินเรียบร้อย
เช็คอินเรียบร้อยครับ
ไปค่ะ
ก็คือเดินเข้าทางนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ห้องแรกนี่เลยค่ะ
อ๋อห้องแรกเลยนะ ไปท่าน้ำไกลไหมครับ
ไม่ไกลค่ะเดินตามถนน
โอเคเดี๋ยวเผื่อได้ไปตกกุ้ง
โอ้โห กุญแจห้อง ห้องแรกนี้
ห้องแรกนี้เลย
แรกขวาใช่ไหมคะ
แรกขวานี่ใช่ไหมครับ ไปเราไป ค้นกระเป๋าครับ อ๋อได้ครับแล้วอาหารเช้านี่คือยังไงครับ
อาหารเช้าก็เป็น breakfast กับข้าวต้มหมู
อ่าฮะ กี่โมงครับ
8 โมงถึง 10 โมง
8 โมงก็คือมาที่ห้อง
ค่ะ ลงไปที่แบบนี้ลูกค้าจะมาทานที่ห้อง
ออกไป ออกไปที่นู่นดีกว่าครับโอเคได้แต่ว่ากาแฟก็มีใช่ไหมครับ
มีค่ะ
โอเคครับ อ่า ไปเลยครับ นี่เลย ห้องพักของเราก็คือหลังนี้เลยครับหลังแรก ก็มีอาหารเช้านะครับพร้อมอาหารเช้าข้าวต้ม กาแฟเบรกฟาสต์ อ่า คลิป ไป เชิญครับ
อนุญาตค่ะ
นี่ เอาของอันนี้ครับก็เป็นกระเป๋า <laughs> สำหรับอุปกรณ์ตกปลาตกกุ้งครับ นี่ครับผมก็ ภายในห้องพักก็ นี่ครับ ก็ห้องใหญ่กว้างพอสมควรเลยนี่ สบายสบายครับมี เบาะ ให้นั่งเล่นนะครับ มีพัดลมให้ด้วยครับเปิดแอร์แล้วยังมีพัดลมให้ด้วยนี่เปิดพัดลมมาให้ด้วยครับ แล้วมีทีวีตู้เย็น นี่ครับแล้วก็ เป็นที่นอน ห้องกว้างกว้างเลยนะครับดีเลย นี่แถมมีตรงนี้เป็นโซนที่เป็น โซนตรงนี้เป็นที่แขวนเสื้อผ้าครับเพราะว่าอันนี้รู้สึกเป็นใต้บันได ข้างนอกเมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับว่ามันจะมีชั้นดาดฟ้า นี่ครับโซนแต่งหน้าโอ้สบายเลยนี่แต่งหน้าเปิด
แสงธรรมชาติ
แสงธรรมชาติ แล้วก็มีราวตากผ้านะครับ นี่เป็น ภายในห้องน้ำ สุขภัณฑ์ก็ถือว่าโอเคครับใหม่ นี่ มีแยกโซน เปียกเหมือนกันครับนี่ อันนี้เป็นโซนเปียกนะครับห้องน้ำแล้วก็มี ครีมอาบน้ำแชมพู ชักโครกถือว่าโอเคครับใหม่เลยครับนี่ ก็นี่นะครับก็เป็น ภายในห้องพักนะครับ ที่ หมื่นล้าน รีสอร์ทนะครับผม อันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปทางด้านบนดู <laughs> ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง ก็ วันนี้มาก็เหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ยเริ่มครึ้มไปแล้วครับ ก็ เป็นดาดฟ้า ก็ นั่งเล่นได้ครับแต่ ก็คงไม่ได้ขึ้นกันมานั่งเล่นได้หมดหรอกครับแต่ว่าก็ถือว่าโอเคครับ ก็มีทุกหลังครับนี่ ก็จะมีหลังที่เป็นนอน2คนนะครับแล้วก็เป็นหลังใหญ่ที่นอนได้4คนนะครับผมครับที่นี่ ก็ไปเดี๋ยวเราเดินไป <coughs> ที่ ท่าน้ำกันครับ ที่ริมน้ำกัน ดูว่า เราจะ มาตกปลาตกกุ้งกันได้ไหมต้องดูสถานที่ก่อนครับสะดวกหรือเปล่า เนี่ยครับก็ ที่พักก็ <coughs> น่าจะมี10ห้อง10หลังครับ ก็เป็นห้อง2คน8ห้องแล้วก็เป็นห้องใหญ่4คน2ห้องครับผม ทางฝั่งเราเมื่อกี้นี้ทางฝั่งเราตรงนี้ก็1 2 3 4 5ครับรวมเรา อันนี้ก็1 2 3 4 5 6 6นู่นนะ ประมาณเนี้ยครับก็10ห้อง11ห้องนะครับผม <coughs> ท่าน้ำก็ถือว่าโอเคอยู่ครับวันนี้ไม่มีใครเลยนะครับเรา VIP อีกแล้ว นะครับก็ จะมี2หลังสุดท้ายเนี่ยครับ หลังนี้นะครับ กับหลังทางฝั่งนี้นี่ที่เป็น2ห้อง พรุ่งนี้เช้าเราก็จะมากิน อาหารเช้าตรงนี้ครับ อ๋อ เราต้องเดินดูว่า เราจะสามารถอ๋อก็คือ ถ้าเราจะตกก็คือตรงนี้ ตรงข้ามวัดอีกแล้ว เดี๋ยว <coughs> เราเปิดประตูกันครับ อุ้ยจ้ะ ถือว่าก็โอเคครับ คือถ้าตกเราก็ต้องหย่อนแถวๆนี้ครับเดี๋ยวดูกันอีกทีว่า ต้องดูท้องฟ้าด้วยครับว่าฝนจะตกหรือเปล่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามา คุยกันสักหน่อยดีกว่านะครับก็สำหรับวิธีการจองนะครับเผื่อเพื่อนๆจะยังเพื่อนๆท่านไหนยังไม่ได้จองนะครับ ของโครงการ เที่ยวไทย คนละครึ่งนะครับผมก็ สำหรับวิธีการจองนะครับก็ ถ้าเรายืนยันตัวตนแล้วอะไรแล้วผ่านแอป amazingthailand ของทางโครงการเขาครับก็ เราสนใจที่ไหนนะครับ ก็ลองเข้าไปเลือกดู ในโครงการนะครับผม ว่าจังหวัดไหนมี ที่พักเข้าร่วมบ้างแล้วเราก็ ติดต่อทางที่พักโดยตรงครับไม่ว่าจะเป็นทาง inbox ทาง LINE หรือทางอะไรที่ ที่พักเขาแจ้งนะครับว่าให้ติดต่อจองกันยังไงนะครับผมก็ เสร็จแล้วทางที่พักนะครับที่รับจองเขาก็จะถามเรา ให้เราแจ้งข้อมูลไปนะครับว่า ทั้ง เลขบัตรประชาชนชื่อนามสกุลนะครับผมเข้าพักวันไหน แล้วทางที่พักเขาก็จะเอาข้อมูลเราไปลงใน แอป ฝั่งผู้ประกอบการ นะครับผมแล้วเขาก็จะแจ้ง เมื่อเขาลงสำเร็จแล้วเขาก็จะแจ้งเราว่าเขาทำการลงจองให้แล้ว นะครับผมลงจองให้แล้วปุ๊บ เราก็เข้ามาดูในแอปว่า สิทธิ์ของเราเขาลงจองมาให้แล้วนะ เขาก็จะแจ้งมาว่าให้ชำระเงิน ให้กับทางที่พักนะครับเราก็ไปชำระเงินตามหมายเลขบัญชีที่เขาแจ้งมาไม่ว่าจะทาง inbox หรือทางไลน์หรือทางโทรศัพท์หรืออะไรเงี้ยครับผม พอเราชำระเงินไปเสร็จเราก็แจ้งทางที่พักนะครับว่าโอเค ส่งสลิปให้เขาถ้าเป็น inbox หรือว่าเป็นไลน์เงี้ยก็ง่ายหน่อยก็คือเราก็แนบสลิปไปให้เขาแล้วก็สลิปก็เราก็ต้องเอาไปแนบในระบบฝั่งเราด้วยนะครับในการจองฝั่งเราก็คือเราไปแนบสลิปไปด้วยเพื่อจะให้โรงแรมทำการยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าโอเคเราจองสำเร็จแล้วนะครับ ก็นี่แหละครับก็เป็นวิธีขั้นตอนในการจองนะครับ สำหรับ การมาใช้นะครับผมก็อย่างที่เมื่อกี้ สักครู่ผมตอนต้นคลิปไปได้ดูว่าเช็คอิน ก็มีติดขัดนิดนึงตรงที่ แอปทางฝั่งโรงแรมเมื่อกี้ก็เหมือนอาจจะติดขัดเล็กน้อยขัดข้องหรือด้วยสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจก็ต้องสแกนอยู่นานเลยก็คือเราก็เปิดแอปฝั่งเราเนาะแล้วก็ เข้าไป ตรงที่เราจองได้รับการยืนยันจองแล้วครับเดี๋ยวตรงมันจะมีหัวข้อคือการจองครับหัวข้อการจองเนี่ยครับก็ เราก็เปิดมันจะขึ้นเลยครับว่า รอที่พักทำการ เช็คอินก็คือมันจะขึ้นแถบเตือนมาเลยว่าถึงวันที่เราจะต้องเช็คอินเข้าพักแล้วเนี่ยมันจะมีแถบเตือนขึ้นมาตรงเมนูการจองครับว่า รอที่พักทำการเช็คอินอะไรเงี้ยครับผมประมาณนั้นก็เราก็กดที่ตรงนั้นไปมันก็จะขึ้น QR code มาให้เรานะครับเราก็ให้ทางที่พักสแกนนะครับผมก็ เราก็จะ ที่พักก็จะทำงานเช็คอินให้เราเรียบร้อยครับผมก็ ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นในการเช็คอินนะครับผมก็เดี๋ยว ยังไงช่วงเย็นที่ทางเราจะต้องได้คูปองอีก500 บาทเพื่อไป กินไปซื้อของอะไรเงี้ยครับที่เข้าร่วมในโครงการก็เดี๋ยวยังไง จะอัปเดตกันอีกทีแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมก็ อันนี้นะครับก็คือขั้นตอนการจองและการมาเช็คอิน ที่พัก ในโครงการเที่ยวทั่วไทย เที่ยวไทยคนละครึ่งนะครับผม สำหรับการใช้สิทธิ์คูปองอาหารและท่องเที่ยวนะครับอันดับแรกเข้าแอปนะครับแล้วก็คลิกที่เมนูการจองนะครับ ต่อไปคลิกที่แท็บใช้คูปองทับท่องเที่ยวครับ ระบบนะครับก็จะแสดง QR code นี้ขึ้นมานะครับผมก็ให้เอา QR code นี้ ให้ร้านค้านะครับยิง QR code นี้ระบบก็จะถูกตัดออกไปคนละครึ่งนะครับผมอย่างเช่นถ้าเรากิน700นะครับระบบ ของเราก็โดนตัดออกไป350 บาทนะครับส่วนอีก350 บาทนะครับทางฝั่งของผู้ประกอบการเขา ระบบก็จะสร้าง QR code ให้เราใช้แอปธนาคารไปยิงทางฝั่งของผู้ประกอบการนะครับก็เป็นอันจบสิ้นกระบวนการในการใช้คูปองอันนี้นะครับส่วนที่เหลือเราก็สามารถใช้ได้จนครบ500นะครับผมตามนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ มาใช้สิทธิ์นะครับ คูปอง 500 บาทที่ บ้านริมน้ำครัวแม่อุไรนะครับ นี่เลยครับกับข้าวที่สั่งโอ้โห2 คน 3 อย่าง รวมข้าวผัดด้วยก็เป็น4 อย่างโอ้โห
กินกันจุก
อะไรนะอันนี้อะไร ขอรอประชา
ๆค่ะ
แล้วก็
อันนี้ยำชะคราม
ยำชะคราม แล้วก็ต้มยำปลากระพงข้าวผัดปู1
ปลากระพง
จาน นะครับผม มาใช้สิทธิ์กัน เต็มที่ครับผม
ทานข้าว
ได้เวลายัง สวัสดีตอนเช้าครับ
สวัสดีครับ
หลับสบายเลยครับเมื่อคืน สบายจนไม่รู้ว่ากลางคืนฝนมันตกเปิดห้องมาเช้าโอ้โหทำไมพื้นแฉะไปหมดเลย
ฝนตก
หลับสบายเกิน VIP สุดๆครับวันนี้มีพักอยู่หลังเดียว คืน เดี๋ยวเราจะ เดินไป ทานอาหารเช้ากันนะครับ พี่ก็เตรียมโต๊ะไว้ให้เราแล้ว พี่ก็ตั้งโต๊ะเตรียมไว้ให้ครับเดี๋ยว ดูกันอีกทีนะครับ อาหารเช้าของเรานะครับมาแล้วเป็น ข้าวต้มร้อนๆนะครับคนละ1ถ้วยนี่แล้วก็เป็น ชุดเบรคฟาสต์นะครับ แฮมไข่ดาวไส้กรอกขนมปังนะครับคนละชุด พร้อมทานได้ครับ เรียบร้อยครับไปทานอาหารเช้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อิ่ม
อิ่มหนำแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ ชุดอะไรนะข้าวต้ม1ถ้วยชุดเบรคฟาสต์ 1 ชุดแล้วก็กาแฟ
ชุดเบรกฟาสต์หนึ่งชุด กาแฟร้อนหนึ่งถ้วย
ร้อนคนละแก้วก็อิ่มหนำสำราญครับผมก็ สำหรับ ที่พักที่นี่นะครับที่เราจองกันมานะครับก็บ้านที่เราอยู่ห้องที่เราอยู่นะครับก็ ราคาก็ 1,000 บาทนะครับ จองผ่านโครงการ เที่ยวไทยคนละครึ่งก็ ลด 50% เหลือ500 บาทเองครับที่นี่ก็
500
ลองดูนะครับเผื่อเป็นทางเลือกให้ ผู้ที่อยากมาเที่ยวจังหวัดสมุทรสงครามครับใช่ไหม
ผ่อน หาที่พักผ่อนแบบ ง่ายๆธรรมดาแบบ
เออ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับห้อง
พักได้
ก็ห้องกว้างขวางครับผมก็ถือว่าโอเคเลยก็ ลองดูนะครับลองเข้าไป ดูในเพจ ของที่พักได้นะครับหมื่นล้านรีสอร์ทนะครับผมก็ลองดูครับติดต่อกัน
บรรยากาศร่มรื่น
ลองติดต่อกันดูครับถ้าจะใช้โครงการก็ทักมาทางที่พักโดยตรงครับก็เดี๋ยวโครงการเขาก็เอ้ยที่ไม่ใช่โครงการที่พักเขาก็จะ แจ้งรายละเอียดนะครับว่าต้องทำอะไรยังไงหรือรายละเอียดตามที่ผมได้แจ้งตอนต้นคลิปอะครับว่าวิธีการจองวิธีการ มาเช็คอินอะไรทำยังไงครับผมก็ ลองดูนะครับ ถ้าสนใจก็สำหรับคลิปนี้ก็เราสองคน <coughs> ขอจบการรีวิวที่พัก ที่หมื่นล้านรีสอร์ทไว้เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับที่ YouTube Channel โจเจี๊ยบทราเวลนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ